ปรากฏการณ์จากชีวภาค ชีวภาคหมายถึง บริเวณของผิวโลก รวมทั้งในบรรยากาศและใต้ดิน ที่มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และตายไปแล้ว โดยพื้นที่หรือถิ่นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ทั้งพืชและสัตว์มีความสัมพันธ์กัน ตัวอย่างการเจริญเติบโตของพืช
ปรากฏการณ์ทางชีวภาพของพืช 1. ลักษณะทางกายภาพของพืช เช่น ไม้ยืนต้น ไม้ล้มลุก ไม้เถา ไม้เกาะ หญ้า กาฝาก 1.1 ลักษณะทางกายภาพของพืช 1. พืชเจริญเติบโตได้ในน้ำเค็ม 2. พืชที่เจริญเติบโตได้ในน้ำจืด 3. พืชที่เจริญเติบโตได้ในแผ่นดิน
ปรากฏการณ์ทางชีวภาพของสัตว์ 1. สัตว์ในเขตป่าดิบ เช่น เสือ ลิง ค้างคาว สมเสร็จ งู ผีเสื้อ นก มด 2. สัตว์ในเขตป่าอบอุ่น เช่น กระรอก กิ้งก่า โคอาลา ตุ๊กแก เต่า
3. สัตว์ในเขตทุ่งหญ้า ได้แก่ ยีราฟ เสือดาว สิงโต ม้าลาย ฮิปโปโปเตมัส แรด หมีแพนด้า จิงโจ้ ช้าง กวาง
4. สัตว์ในเขตทะเลทราย เช่น แมงป่อง ตะขาบ งูทะเลทราย 5. สัตว์ในเขตขั้วโลก เช่น หมีขั้วโลก กระต่าย สิงโตทะเล หมาป่า
6. สัตว์ในเขตภูเขา เช่น แพะ จามรี แกะ ลามะ หมี 7. สัตว์ในมหาสมุทร เช่น โลมา วาฬ กุ้ง หอย และปลาชนิดต่างๆ นี่คือสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล
I got the eye of the tiger, fire, dancing through the fire, 'cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion, 'cause I am a champion, and you're gonna hear me roar.
You're gonna hear me roar. You're gonna hear me roar.